ก็เดี๋ยวลองโค้ดสไลด์ออกไปดูนะครับ อันนี้หลังจากใช้ลวดอุดนะครับหลังจากใช้ลวดมาเติมรอยรอยเชื่อมที่มันห่าง ครับก็ก็เล็กให้ดูก่อน ก็ใช้แปรงถูนิดนึงครับเพื่อให้มันสะอาด ก็สำหรับลวดที่เราเอามามาเติมนะครับมาเติมรอยห่างแบบนี้นะครับก็เป็นลวดลวดทั่วไปแบบนี้ครับ ลวดเหล็กทั่วไปหรือว่าจะเคาะจากลวดเชื่อมก็ได้นะครับ แล้วก็มาเติมนะครับแต่ผมหาลวดอะไรที่มันหาได้นะครับ ก็วิธีการเชื่อมนะครับก็คือทำแบบนี้นะครับของผมก็คือเชื่อม วางลงไปจากซ้ายไปขวา ข้ามผ่านไปหรือว่าแต้มลงบนลวดลงแบบนี้ถอยหลังมาเรื่อยๆก็ได้นะครับ ก็ในคลิปนี้ก็จะทำให้ดูกันทั้งสองวิธีเลยนะครับว่าทำกันแบบไหนนะครับ โอเคครับเราเราลองดูการเชื่อมครับ นะครับเราจะแต้มจาก จากลวดที่เราเติมจากจากด้านซ้ายลวดที่เราเติมไปลากไปข้ามไปด้านขวาเลยครับโดยลวดที่ว่าเรามาเติมนี่ละลายด้วยนะครับไม่ใช่ว่าลากข้ามบนลวดที่มาเติมไม่ละลาย คือเชื่อมผ่านไปบนลวดเลยนะครับให้มันละลายไปเลย นะครับหรือใครจะแตะถอยหลังไปเรื่อยๆก็ได้นะครับแล้วแต่ความถนัดเลยอันนี้ ให้มันออกมาปิดรูปิดรูห่างปิดรอยเชื่อมไม่ได้สนิทก็ถือว่าโอเคนะครับ ครับก็ทำตามวิธีการนี้ได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นร่องห่าง มากหรือห่างน้อยนะครับถ้าห่างมากเราก็หาลวดใหญ่ๆมาอุดนะครับ ถ้าห่างน้อยเราก็เอาลวดเล็กๆมาอุดแล้วแต่ ครับทีนี้มันก็จะเชื่อมง่ายกันเลยนะครับ รอยที่ว่าห่างๆก็ประมาณนี้เลยนะครับ ครับส่วนวิธีนี้ก็คือการจี้ให้ให้ลวดที่เรามาเติมนี่คือละลายเลยนะครับคือให้ละลายลวดที่เรามาเติมแบบตรงๆลงไปเลยนะครับแล้วก็ต่อยหลังไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก็ดูตามในคลิปนี้เลยนะครับ ครับซึ่งมันใช้ได้ทั้งสองวิธีนะครับใครจะใช้วิธีไหนก็แล้วแต่ความถนัดแล้วแต่ความสะดวกนะครับ แต่ถ้าว่าช่องห่างที่ว่ามีความกว้างเยอะก็วิธีนี้ก็อาจจะใช้ไม่ได้นะครับวิธีนี้สำหรับ ช่องที่ว่าแคบๆพอดีกับลวดที่ว่าเล็กๆมามาเติมนะครับ ถ้าช่องห่างๆเยอะๆใช้ลวดเส้นใหญ่ๆเราต้องเชื่อมซ้ายขวานะครับหรือไม่ก็เชื่อมข้ามไปข้ามมา เหมือน เหมือนต้นต้นแรกนะครับที่ทำให้ดู ก็รอยเชื่อมก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับก็ลองไปทำกันดูนะครับ ใครที่มือใหม่ๆกำลังฝึกเชื่อมอยู่ก็ลองไปทำกันดูเลยนะครับ